คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
นี่ค่ะ อยู่หลักกิโลของเฮานะคะเนาะผู้มาขอโชคขอลาภมาถามยายเด้อค่ะยายมาขอโชคขอลาภยายมาจากไสน้อยาย
มาจากโนนนารายณ์ค่ะ
โอ้นี่มาจากโนนนารายณ์
จ้า
ยายถูกบ่ค่ะงวดเมื่อกี้
บ่เคยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองมาแต่หลายปีแล้วจ้ะ
อืมอันนี้ครั้งที่สอง
จ้ะ
อันนี้ยายมาขอโชคขอลาภกับตาจันตาเซครั้งที่สอง
จ้ะ
อ่าตั้งแต่มาหลายปีนั้นถูกบ่ยาย
มาจกได้สิบห้าแต่บ่ได้ซื้อออกห้าหนึ่งเลขล่าง
โอ้ออกตรงๆแต่บ่ได้ซื้อ
แม่นมาซื้อได้
โอ้
จกได้หนึ่งห้าบัดกลับไปออกเลขล่างห้าห้าหนึ่งออกทางกลับนะจ๊ะ
อืมงวดนี้เลยมาขอใหม่บ่ค่ะ
อืมเลยเลยผ่านมาก็เลยอยากมาขอใหม่นะคะ
อืม
นาเป็นจั่งเพิ่นจั่งสาร
มาแต่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาของวดนี้เลยมาขอ
แม่นก็เลยมาผ่านก็เลยขอละหาเพิ่นสงสาร
อ๋อค่ะ
สงสารก็คันถือก็บ่ให้ยากให้ซานะอืม
อันนี้แม่น
จั่งซี้
ได้เลขตัวใดน้อยายขอนี่
จั่งซี้เด้อันจกลูกปิงปองจั่งซี้ได้
เซียมซีได้สามห้าสี่
จ้ะอันนี้จกลูกปิงปอง
ลูก ลูกปิงปองได้สี่แปดเก้า
จ้ะ
อือหือ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิ
สี่แปดเก้าสามห้าสี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ยายมาจากโนนนารายณ์
จ้ะ
ยายสิไปไสน้อคือได้ผ่านมาทางนี้
สิไปบ้าน
วัดหนองเหล็ก
วัดหนองเหล็กก็เลยได้ลบกลับมาก็เลยเห็นก็เลยแวะมาเบิ่งนะคะแวะมาขอสิขอลาภขอสิขอโชคขอลาภนำเพิ่น
อืม สิไปบ้านหนองเล็กเนาะค่ะเนาะ อ๋อมาขอโชคขอลาภ
อืมเพราะว่ามาหาถือก็พอได้ใช้ได้ซื้ออยู่ซื้อกินได้ทำบุญทำทานเนาะ
ค่ะ
จั่งซั้นแหล้วคนเราเนาะมันก็ต้องจั่งซั้นแหละ
ค่ะ
อืมสาธุลาเมือบ้านล่ะค่ะ
แต่ว่างวดนั้นยายมาขอตั้งแต่โดนเนาะค่ะเนาะขอได้หนึ่งห้า
โดนแล้วมาไปไปสุรินทร์มาจกได้สองได้หนึ่งห้าแต่ยายก็บ่เคยซื้อเลข
ค่ะ
ผัดออกห้าห้าหนึ่งจกได้หนึ่งห้าโอ้
อืม ออกเต็มๆเนาะค่ะเนาะ
ออกเต็มห้าหนึ่ง
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
เสียดายแต่บ่รู้ซื้อเลขก็เลยว่าบุญบ่ถึงก็เลยก็เลยแล้วไป
อืมงวดนี้อย่าลืมเด้อค่ะมาขอแล้วอย่าลืมนะยายเด้อ
จ้ะ จ้ะจ้ะสิซื้ออยู่ดอกสาธุให้ถือเด้อเจ้าแม่ธรณีไปขานเด้อบอกเพิ่นแหน่ปู่หูทิพย์ตาจันตาเสยายมีเอ้ยสาธุให้ถือให้จริงเพียงเด้อค่ะ
ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะ สาธุนะคะ ยายมาจากโนนนารายณ์นะมาขอโชคขอลาภอ่าเพิ่นเคยขอไปแล้วเพิ่นบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นผ่านเพิ่นก็เลยมาขอโชค
เนาะ จ้ะ แม่น
กับตาจันตาซีของเราเนาะค่ะนี่ค่ะ ศาลตาจันตาเซของเฮาเด้อค่ะนี่ค่ะ อ่า มีผู้โชคดีตลอดเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภนี่จะถูกตลอดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ไปแต่เพิ่นบ่ซื้อเนาะค่ะ เพิ่นเลย อ่า ปีนี้เพิ่นผ่านมาเพิ่นเลยมาขอใหม่เนาะค่ะนี่ค่ะ เลขเพิ่นอ่าเซียมซีสามห้าสี่เนาะค่ะสามห้าสี่แล้วก็สี่แปดเก้าเนาะค่ะสี่แปดเก้านี่เด้อค่ะ เลขยายยายมาจากนุ่นนารายณ์เนาะค่ะเนาะยาย ให้ถามหน่อยยายชื่ออะไรเนาะ
คือยายขมูลสังทองค่ะ
ยายขมุนสังทองนะคะ มาจากนุ่นนารายณ์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มาจากนุ่นนารายณ์เพิ่นอ่า เคยขอได้ตรงๆเนาะค่ะนะบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะก็เลยมาหลอบมาผ่านรอบสองก็เลยขออีก
ค่ะ อันนี้มารอบสองนะคะเนาะ
จ้ะ
มารอบสองผ่านมาก็เลยมาขอเผื่อมีโชคมีลาภกลับไปเนาะค่ะเนาะอ่าค่ะยายก็กลับแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะอยู่ที่หลักกิโลของเฮาเนาะค่ะยายขอได้สามห้าสี่เนาะค่ะสามห้าสี่แล้วก็สี่แปดเก้าเนาะค่ะสี่แปดเก้ายายเคยขอเคยถูกเนาะค่ะเนาะแต่ยายไม่ได้ซื้อนะคะงวดนี้ยายมาขอใหม่เด้อค่ะ นานๆยายจะมาทีนึงเนาะค่ะเนาะเผื่อมีโชคมีลาภกลับไปเนาะค่ะเนาะนี่อ่าอยู่หลักกิโลของเฮาเด้อค่ะนี่ค่ะแต่เลขในหลักกิโลเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะสองศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดนี่ค่ะจับเอาเนาะค่ะเนาะเพื่ออ่ามีโชคมีลาภกับหลักกิโลของเฮาเนาะค่ะเนาะเออฝั่งนี้ก็หนึ่งแปดสองเจ็ดนะคะหนึ่งแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดอ่าฝั่งนี้เนาะค่ะฝั่งนี้ นี่ค่ะ งวดเมื่อกี้ก็เข้าด้วยค่ะ ฝั่งนี้นี่หกศูนย์นี่ค่ะหกศูนย์นะคะเนาะหกศูนย์เลขหกเลขศูนย์นะคะงวดเมื่อกี้เลขหกเลขศูนย์นะคะนะหรือจะเก้าศูนย์ก็ได้นะคะเนาะนี่ค่ะ เข้างวดเมื่อกี้ก็เข้านะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ก็เข้า เข้ามาหลายงวดแล้วค่ะนะหลักกิโลของเฮาเนาะค่ะเนาะซื้อวนไปวนมาในหลักกิโลนี่ก็ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอ่ะหนึ่งแปดฝั่งนี้หนึ่งแปดสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะเผื่อมีโชคเนาะค่ะเนาะจับเอาเนาะค่ะเผื่อมีโชคนี่ค่ะ อยู่ที่ศาลตาจันตาเซของเฮาอยู่หลักกิโลเด้อค่ะ เพื่อ เอฟ ซี อ่าสนใจเนาะค่ะผู้ใดสนใจอยากมากราบมาไหว้ก็มาได้เด้อค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะนะอำเภอศรีขอรภูมิถนนอ่าเส้นสองศูนย์เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะเส้นสองศูนย์เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ ถนนเส้นสองศูนย์เจ็ดเก้าเด้อค่ะ อยู่บ้านอ่าเขาเรียกบ้านหนองจอกนะคะ บ้านหนองจอกก่อนจะถึงอ่าบ้านตลาดเนาะค่ะเนาะ อยู่อำเภอศรีขอเนาะ เขตอำเภอศรีขอเนาะค่ะเนาะ สายสายถนนสายรัตนสุรินทร์เนาะค่ะ รัตนสุรินทร์ถนนเส้นสองศูนย์เจ็ดเก้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อค่ะ นี่เนาะคะศาลหลักกิโลของเฮาเนาะค่ะศาลใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นศาลน้อยเนาะค่ะศาลที่โดนทุบนะคะ ที่เคยถูกทุบมาเนาะค่ะนี่บ้านเลขที่ศาลนี่ค่ะสามห้าเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ เขาทุบเนาะค่ะเนาะเขาทุบ อันนี้ก็คือโดนทุบเนาะค่ะเนาะ แต่บ้านเลขที่ศาลก็ตัวเก่าเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ศาลศาลมีอยู่อ่าสี่ศาลเนาะค่ะสี่ศาลตัวนี้ขึ้นมาใหม่เด้อค่ะ ตัวนี้สร้างขึ้นมาใหม่ ตัวนี้มีคนอ่าทำศาลมาให้ตาจันตาเซใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอ่าลูกหลานตาจันตาเซล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้ตาจันตาเซใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็คือบริเวณหลักกิโลของเราเนาะค่ะหลักกิโลให้โชคเนาะค่ะเนาะยังก็มีคนมาอ่ายังศรัทธาอยู่ค่ะ มีคนศรัทธามีคนมาขอโชคขอลาภเรื่อยอยู่เด้อค่ะ มีคนมาขอโชคขอลาภเรื่อยเด้อค่ะ คือว่าอ่าในบริเวณนี้นะคะ ผู้ใดผ่านผู้ใดมาก็ได้เนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภของเราตลอดเนาะค่ะเนาะคือว่าเขาให้ทุกคนเนาะค่ะผู้ใดมาก็ได้ผู้ใดมาก็ได้เนาะค่ะเนาะเขาบ่ได้ไอ้เขาบ่ได้อ่าเลือกคนให้เด้อค่ะตาจันตาเซแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะไผอยากมาก็มาเนาะค่ะเนาะคือว่าอยู่หลักกิโลของเรามีโชคมีลาภตลอดเด้อค่ะ ดวงแต่ละคนเนาะค่ะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ในหลักกิโลเราน่ะมีค่ะ มีตัวเลขอ่าที่เข้าตลอดเนาะค่ะหนึ่งแปดสองเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งแปดสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะก็ฝั่งนั้นก็หนึ่งหกห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะเข้าตลอดเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้อ่าโชคได้ลาภก็มาเด้อค่ะเด้อของหลักกิโลของเราเนาะค่ะเนาะมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะงวดวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากได้ตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็เอาตัวเลขในหลักกิโลหรือว่าเลขยายเอ่อมาแต่โนนนารายณ์เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะที่ผ่านมาที่เพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นขอได้เอ่อตัวเลขแต่เพิ่นบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจสิมาให้โชคกับ เอฟ ซี ก็ได้เนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้เพจพารวยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ